เราคิวแรกคุณนี่ผู้ใดมาต่อคิวนี่ผู้ใดเนี่ยครับคุณย่ามาคิวแรกนะครับเนาะใจเย็นนะครับเด้อครับเปลี่ยนหมู่เป็นยังที่มีเซอร์ไพรส์อย่างครับรอติดตามครับผม ครับมีกระเป๋านะครับนะกระเป๋าครับกระเป๋าผ้าครับเป็นรูปแม่มือแล้วก็รูปแม่ยิ้มตักเอาผู้ใดได้ไปกับบ้านหมาครับเพราะมันแตกแสนนี่แตก500,000 500,000เป็น ครับจะแย่งกันเด้อ ครับเพราะว่าเฮ็ดประท่านนะครับเฮ็ดประท่าน ครับเฮ็ดประท่านครับ ครับเอาเวลาวนไปได้ครับได้ครับเป็นคิวครับผม ครับเอาคิวครับมาทุกคนนะเตรียมตัวพร้อมด้วยครับเด้ออย่า ครับครับ ครับอันไหนนี่อันนี้ครับแตงโมอันนี้ลายเบื้องกล่องนั้นเด้อเบื้องกล่องของแม่นะครับแตงโมครับเอาเรียกแตงโมนะครับแตงโมก่อน ครับ ครับผมครับพี่แม่ไปแรกคนนี้แม่จะรับคิวแม่แจกยังไง ครับผมครับตามคิวครับตามคิว เป็นยังต้องตามคิวครับประมาณว่าคุณเขาคิวแล้วคุณมาเด็ครับไปตามคิวครับมาวนมาไปครับคนละคิวนะครับเด้อครับ ครับ ครับครับได้วัดใส่กันจะโทษกันปัญหาไม่เทพท่านครับคนละคิวครับคนละคิวคนละไปครับเอา ครับผมคนละไปครับคนละไป คุณแม่ครับแจกหมูแจกคุณแม่ครับผม ครับคนละไปครับคนละไปครับคุณยายเลยเอาคุณแม่ที่วัดเนี่ย เดี๋ยว เอาคุณแม่ครับผมครับ ครับครับผมมาครับมาเพิ่งมากัน เอาน้องบิวครับเอาไปใส่เงินเสียง ครับ ครับครับผม ครับโอเคครับโอ้ครับต้องมีหลังบ้านด้วยนะครับต้องมีหลังบ้านโอเคครับต้องมีหลังบ้านแล้วเอาเที่ยวครับตอนนี้ครับตัวนะครับตัวนะครับตามมาออกมาเพียงมาเพียงครับเด้อแต่ใส่เงินแสนเงินล้านนะครับ รับเป็นรับยำบารมีผู้น้องนี่ละเอาเพื่อนในทุกคนพี่น้อง ครับผู้ใดผู้ใดจะมาเสียใจเด้อครับ ครับได้สูงทุกคนครับผม ครับผมเป็นกระเป๋าครับมีลูกตุ๊กตาแล้วไม่บัวพร้อมครับเป็นมาที่ว่าท่านนี่ครับ ครับโอ้ถึงคุณแม่ไปแล้วเนาะ ครับถึงคุณแม่ไปแล้วเนาะแต่ว่ากินจะไปเนี่ยนะครับ โอ้ถึงเลยถึงอยู่ครับ คุณแม่มีบ้านเดี๋ยวเอาไปก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษนะโทษนะโทษนะ ครับ ครับเซี่ยวยิ้มที่ไหนเซี่ยวยิ้มที่เซี่ยวมีบาทอยู่ครับเนี่ยโอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมไปฟังกันเพื่อนพี่น้อง มาลำไล่ไปเวลา โอ้มาลำไล่ไปนะมาลำไล่นะครับมาลำไล่นะครับเด้อ ครับผม ครับให้ได้ตั้งแต่ทุกคนเสียเอกเอาไปใส่ดีกว่านี่ให้เสียเอกไปนั่นเลยครับเพื่อนถุงนะครับเนาะครับผมครับผมประสบปัญหานั่งกันนะครับเด้อผู้ใดผู้ใดต้องเสียใจ เดี๋ยวยิ้มที่จำนาไว้ครับบังผู้ให้ร้องเข้าใจที่เขาแล้วละครับเอาจำนาไว้นะครับเนาะบันทึกไว้แล้วครับเบิร์ดเลยครับเด้อเบิร์ดแล้วครับเบิร์ดแล้วครับผม เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว ครับเพิ่นผลิตภัณฑ์ครับเพราะว่ามันบุญดูนะครับผลิตภัณฑ์ ครับพี่บอกว่าพร้อมสับไหล ความแขนคนไทยปลอดภัยทุกบอกทุกใจ ให้น้องคนดี อ่ะเดี๋ยวเงาะที่หนึ่งถุงนะครับเอามาเบิด10 ล้อหนึ่งมือนี่กับ10เบิดมือนี่ครับดีใจครับที่มีคนเอาครับ ของลูกท่านมาช่วยงานในคู่เฮ้างานปูตาเฮ้า ครับ โอ้ได้ทุกคนได้ทุกคนอยู่ครับได้ทุกคนอยู่ครับใจเย็นเด้อครับผู้ละน้อยนะครับเนาะเอาผู้ละจะ2 กิโลกับพ่อแต่ไม่ได้ผู้ละ2 กิโลผู้ละกี่วันที่เขาแถวเราคนนี้เนาะ ครับผมได้ผู้ละ2 กิโลครับ ครับอันนี้อ้อมกอดไอ้ที่ฮอดมือสังหารครับเป็นผลงานเพลงของแม่คู่นะครับเนาะครับแต่งขึ้นมาลองกอดครับ ครับรถทะเบียนนะครับเด้อบท8640ครับเอารถออกจากห้างไปนะครับผมครับเพราะว่าเพิ่นกลับบ้าน FC ทางสว่างนะครับเกียรปั่นขอกีเพิ่นสิกลับบ้านแล้ว หรือว่านั่งลายเส้นนะครับต้นตำรับลายเส้นขอครูคนแรก
ดีวันนั้นที่น้องแต่ง
บท 8640นะครับเด้อครับเอารถออกจากห้างนะครับ
เมื่อเห็นอ้ายนั้นน้ำตาไหล
โอ้ยช่วยไก่มาตัวนี้โอ้บท ครับครับช่วยใกล้จำทะเบียนไทยเจ้าของมาได้ ครับผม ห่วยมาแมนสบองวันนี้ก็ได้นะ
ต้องเป็นมือสังหารหลายปีผ่านไป จำได้น้องไม่เคยลืม น้องอยากสิลืม
โอ้ครับดีใจแทนพ่อแม่พี่น้องสายบุญนะครับเด้อครับ ผู้ใดเมื่อแล้วเมื่อแรงพ่อกันอีกทีนึงนะครับเด้อครับอยู่เวทีนะครับปันตอนผู้ครับหมอลำสามสไตล์นำทีมโดยแม่ผู้หอมหวนเทียบรุ่งเรื่องสาธิตท่องจันทร์อาจารย์เฉลิมพลมานะครับ คุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรครับหมอลำต่อยซ้อยจุพร้อมกับพระเอกดังเข้าจาก ผู้นะครับทั้งรัตนวาปีจังหวัดหนองคายหมอลำไล่นะครับเทพรุ่งเรื่องครับผม
สอนมาวันนี้กล้ำกลืนบทเรียนสั่งสอนให้น้องน้ำตาไหลซึมคิดว่าอ้ายนั้นคงลืมนาน
ป้า ผู้ใดโอ้เหลือ3 คนพอดี ครับให้มันถูกให้มันได้ทุกคนเด้อ3 คน ครับ
ผู้ชายคนที่ล้ม
โอ้ได้คู่กันเบิดทุกผู้ทุกคนบาทนี่ ดีใจน้ำครับสาธุสาธุนะครับเด้อครับสุขๆมันๆครับ
อยากให้ อายกอดน้องยังคิดฮอด
ครับคือสิเป็นร่วมท่านครับเจ้าสุดท้ายในนอกของมูนี้ครับก็ขอขอบคุณเจครับทั้ง3 ท่านนะครับเนาะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เดินทางมาครับผมขอบคุณครับสุขๆมันๆนะครับเด้อ ครับไป ทั้งทีมงานว่างไปเลยครับ ครับทะเบียน171 1716นะครับเด้อครับ ไปเบิ่งรถจากของนะครับไปเบิ่งรถจากของใน1716ครับ ครับ6761นะครับเด้อครับไปเบิ่งรถจากของเนี่ยครับเบิ่งรถจากของเนี่ยครับนี่เกิดเหตุที่ยังครับไปเบิ่งด่วนเด้อครับของกันนะครับ1716แล้วก็6ครับ1716แล้วก็6761ครับไปเบิ่งรถจากของด่วนนะครับเด้อ ครับผมไม่ลืม น้องไอ้ได้แก่ครับ FC ของน้องไอ้นะครับน้องไอ้เป็นตัวแทนครับ เป็น FC ครับผมเอาเลยครับ เอาคนละแผงละแผง แม่ขอใส่แล้ว ครับสวัสดีครับ ครับแม่พ่อยครับโคราชครับที่2ท่านนะครับเตรียมตัวนะครับเรื่องครับรัตนวปีครับ FC ของหมอลำไล่ครับเตรียมตัวร่วมกันครับผม ขอบคุณครับเนี่ยขอบคุณครับ ที่นำส่งนะครับที่นำส่งไปไล่มากครับขอบคุณทุกคนมาในไหนเด้อ ครับรัตนวปีใส่ครับ หมอลำไล่ครับ FC รัตนวปีใส่ นี่อ่ะพร้อมไปก็พร้อม รัตนวปีจะเป่าขาเด้อ เอาคิวที่10นะครับคิวที่10ครับแม่พ่อยโคราชครับที่มา2 คนนะครับ มาจากกทมครับคุณพิสมัยครับคุณเลยครับคุณพิสมัยเลยครับคุณสมัยมุนสาร ครับคุณเลยครับคุณเลย ครับมาเอาหลีกข้างให้กันนะครับเด้อหลีกข้างให้เพื่อนเนี่ยครับหลีกข้างให้กัน ครับมาเขียนข่าวซ้อมเนี่ย ประมาณนี้แล้วก็ถือเอาของคุณจะได้ อันนี้อะไรเขียน
วันนี้อีหลีเนี่ย แกงยี่ทวนทวน
ครับเตรียมตัวต่อไปครับที่เราไปจอยครับแม่จอยน้องใสแล้วก็ไออำเภอเอราวัณครับจังหวัดเลยครับคุณจอยนะบอกเลยครับ คุณแม่จอยน้องใสแล้วก็อำเภอเอราวัณครับจังหวัดเลยครับผมที่มาครับยกมือถึงที่ใสครับคุณผู้หญิง ครับไปเขาคิวกันครับเขาคิวกันก่อนครับอันนี้ FC ของน้องไอนะครับเนาะที่ไทยลอยแผงครับผมจะฝากน้องไอมา ครับลูกคิวแล้วนั่งครับมาจากอำเภอไหนครับบอกชื่อ จากคนเราจะพูด สามคนตามมาสามคนครับเตรียมคิวเขาเลยครับเด้อ ครับเดี๋ยวตัวไหนก็ได้เขาครับมาแจ้งชื่อนั่นนี่นะครับเด้อครับผู้นี้ก็กราบขอโทษขออภัยเพราะว่าแม่ครูเฮามากอะไรอีครับเพราะว่าแม่ครูเฮาเก็บข้อนะครับเนาะเก็บข้อครับ ให้ผู้เฮาเขาเพียงนะครับมาทางโทรศัพท์ห้ามอัดคลิปห้ามอัดเสียงไปฟังนะครับเด้อครับกราบขอโทษขออภัยครับขอความร่วมมือช่วยกัน กรุงเทพ กทมสามคน เนี่ยผมบอกว่าการกทมสามคนเด้อคุณเด้อกทม สามคน ครับ ครับใจเย็นนะครับเด้อเขาคิ้วงามๆครับเขาคิ้วงามครับให้มันสวยงามครับ เขาคิ้วงามครับผม เมื่อนี้ครับตอนรับว่าทั่วถึงประการใดก็กราบขอโทษขออภัยครับคุณแม่ผู้เป็นใจน้ำสมนะครับ FC จากท่านมันถือเขาเวลาท่านมันสมเขาครับน้ำสมเกียร์ไรมานะครับเนาะครับลายกระลั่งครับผม ครับทุกคนมาเลยครับเด้อ ครับผู้ใดก็ได้ถึงนะครับเด้อครับติดต่อมาทางนี้ต้นของผู้ใดต้นใหญ่ๆนะครับของ FC ท่านไหนเนาะ ไอ้ตัดต้นใหญ่ๆมาสูงกว่าครับ FC ท่านไหนครับ ฮะเจ๊แถวโอ้ครับเจ๊แถวไอ้เอาคิวต่อแอดยิ้มเด็กคิวต่อไปเอาคิวนี้เลย ไอ้เจ๊แถวไปเตรียมตัวเลยครับเอาเตรียมตัวเลย ครับเจ๊แถวนะครับผู้เฮ็ดต้นผาปามาต้นใหญ่ๆละครับไอ้ครับเดี๋ยวน้ำไอ้ยาสไลด์พ่อกับน้ำยาผ้าพนมนะครับเนาะที่สั่งมาลงหนาครับต่อไปท่านให้เจ๊แถวเลยเด้อครับกำลังถือตรงนี้ไปละครับผม ครับ
แจกที่ไหนบ่มีถุงอ่ะ
คุณแม่คุณครับเชิญ
เออ
นะ เชิญนะ ครับผม
ไปขอ เอาไปขอถุงน้ำคู่กอบก็ได้คู่กอบมีถุงอยู่
ครับเจ๊แต๋วนะครับเนาะเจ๊แต๋วครับมาจากกทมนะครับ ครับเตรียมตัวนะครับแล้วเพิ่มมากถึงเลยครับผม
เปิดตู้เปิดตู้
ฉีกใบที่ว่ามีใบนะครับว่ามีเด้อถือนะเพราะว่ามันกำลังเสียที่ ครับผมครับผมครับผมครับ ครับผมครับผมครับผม ครับพอลุงเขาได้ฟังเสียงปูกับลุงมาเลยครับเด้อครับครับมื้อนี้ครับขอโทษขออภัยดีครับแม่ครูเขามาบ่ได้นะครับเนาะครับมีแต่เสียงนะครับเนาะมื้อนี้พร้อมกับครูเฮาครับมารับต้นผ้าป่านะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่แนน คุณบอกว่ามาคนมากี่คน มาสองมาสองคน ครับผมครับผม ครับครับผมผู้ที่สอนครับผม ครับคุณพ่อบ้านด้วยเนาะไม่ใช่ครับ สองคนครับ ครับมารับไปร่วมท่านนะครับของอิซี่ของน้องไอครับผมของเสียเอกแจกไปแล้ว1 ตันครับเดี๋ยวน้องไออีก1 ตันครับเดี๋ยวผมจะผ่านนะครับเดี๋ยวมันจะแจกอีกแจกที่หลังนะครับเนาะครับเพราะว่าให้เพื่อนขายหลายคนกับป้าแล้ววันบัดนี้เพราะว่าให้ใครเห็นแล้ววันให้ของอันไอ้ครับอันนี้มันออกก่อนครับ ครับเขาเก็บวันแจกเราบอกครับเขา แจกได้แล้วนะครับ ครับผู้ใดสิบูซ่าเสือนะครับเสือรุ่นเก่าของเสือเอกกับเจวันครับยังเหลืออยู่ครับตัวละ199 บาทครับราคาถึงราคาส่งจากร้านเลยครับเอาไปใช้ครับให้เป็นที่ ครับ ครับอันนี้เก๊แก้วนะครับมาจากกรุงเทพมหานครพร้อมเพชรครับน้ำยาสั้นไล่40 กระลังพร้อมกับ น้ำยาปลาพนุ่มนะครับร่วมกับ40 กระลังน้ำมันนี่ครับเพื่อได้โชคได้มาครับเพื่อนฝากมาทางแอดกิมนะครับแอดกิมตัวแทนครับที่แจกให้เมื่อนี้ โอ้เงินสดจริงว่ามี เงินสดครับอาชีพเป็นหาคู่ตี ครับโอ้ครับทำได้ส่งมาได้เลย ครับ
เจ๊แตมจะก็บริการดีแท้
ครับห้องมีอย่างถวายคุณก็ได้ร่วมกันมาถวายเดี๋ยวคุณไปเลยเอามาเที่ยงกันให้ครับมาลงคิวเลยครับเอามาลงคิว ครับเอาผู้ที่ลงคิวไหม เอามาลงเลยถึง ครับ ครับผมครับผมเป็นแม่คุณเนาะครับผมครับผม ครับมาน้ำปลาด้วยครับเดี๋ยวครับมาจาก ครับไป กรุงเทพมหานครวงเวียนใหญ่นะครับเนาะครับเป็นเวียดนามเนี่ยมาครับแม่นเลย40 ล้าน เป็นธรรมดาที่ครับครับผมเขาที่ผมน้ำเลยครับเด้อครับเอาคนละถุงเลยครับจะมั่วกันนะครับเด้อครับเป็นถือว่าเห็นไหมเด้ครับได้แง่ครับมาถอยไปก่อนครับถอยไปก่อน ครับถอยไปก่อนครับ กันว่าเนี่ยครับให้เจ้าภาพเพื่อนนะครับให้เจ้าภาพเพื่อนนะครับเอาเจ๊แต้วเข้าไปครับ ครับผมได้แง่นะครับแง่ว่าแจกเด้อ ว่าแถวก็ได้ครับเพชรข้ามก็ได้ครับเอาแถวครับเอาคนละมาครับเอาคนละมาครับแล้วก็เบี้ยนออกมาครับผมสวยงามนะครับเนาะครับผมสีนี่เพิ่นมาแจกอีกครับหาได้ทั่วกันทั่วหน้าทั่วตา ครับผมนั่งรับในทุกคนไปจากถุงจากถุงเด้อครับนั่งรับครับนั่งรับมามารับมันเจไปย่างแล้วก็รับมาแจกกันนี่ครับออกไปนั่งรับ ครับ ครับผมเอาที่ได้ผมเลย ครับที่นั่งรับออกไปนี่ครับฝากคนละชุดออกไปครับ ครับเพชรงามนะครับได้ยังมั่วกันครับเพชรงามเพชรสวยสวยงามครับเอาแล้วเพี้ยนออกมาเพี้ยนออกมาทีครับ ครับคุณเสียมาแก่อีกนะครับเนาะครับผม มันได้ทั่วหน้าทั่วตาครับ ครับผมเพี้ยนออกครับเพี้ยนออกเอาหลายเทื่อครับเอาเทื่อเดียวครับครับเพี้ยนออกเอาพุทธถุงครับจะลูกครับเอาพุทธถุง ครับ ครับไม่นักไม่หนานี่ครับทุกคนเสียวครับของท่านมาแจกคนครับครับเอาเพี้ยนเอาคนละรอบคนละรอบก่อน ครับ ครับเอาพระพี่เนี่ยพระพี่กับนี่ครับจะไปสวนโมเดอร์ครับ ครับน้ำปลาร้ากับนี่ครับน้ำปลาร้ากับนี่นะครับเนาะครับ โอ้ ครับน้ำปลาร้าแจกกันไหนนี่เพื่อนๆนี่แจกเป็นขวดหรือเป็นถุง เอาเป็นขวดเลยครับเด้อครับจะมั่วกันครับเอาคิ้วออกมาไปเรื่อยๆงามๆเป็นงามๆนะครับเนาะครับ ครับ ทีมนั่งรับได้กันเพราะทุกคนไปที่บ้านน้องใสได้ไปไปสะดวกสะได้นี่ ครับไม่ได้ได้เขากาเอาถุงน้ำล้างก็ได้แบ่งกันขึ้นไปครับแม่มันเป็นไปแล้ว ครับพวกเกบ้านเสียเองเอาไปพวกสไลด์พวกยังนี่เอาเด้อครับเอาไว้เอาไว้ครับ คุณแม่คุณได้ไปคุณแม่มานั่งกันเนี่ยเอาแม่ว่าจัดไปเลยครับอาจารย์ไปคุณแม่นั่งครับคุณพี่ครับมานั่งพี่มานั่งพี่นั่ง ครับเป็นเลยครับผ่านมาใช้แล้ว ครับคุณแม่เราอำเภอเพ็ญครับเกียรติเตียวที่เรียบร้อยเอาครับเกียรติเตียวที่เรียบร้อยแล้วครับเอาถึงนานไป ครับสายเนี่ยอยู่นี่เนาะ คุณแม่สำลักสำลัก เอาผู้เขียนเอาผู้เขียนกับผู้เขียน เอาผมบอกว่าซื้อบ้านนะว่า ครับแม่สำเนียงอุตสาหการครับแล้วก็แม่สำเนียงบอกครับ คุณพี่ไม้ครับอะไรก็แม่เตียวอำเภอเพ็ญครับเป็นพวกกันเลยครับ ด่วนเลยครับ ครับว่ามันจะใส่ เอาตะบานครับไปไงเลยมันจะพ้น บัตร มาจากชุมแพครับชุมแพมาจากคุณแม่ สี่คนไปรอดเลยครับชุมแพสี่คนไปรอดเลยครับ รอดลูกหนาไปไหนได้ไหมเด้อ ด่วนครับชุมแพสี่คนข้ามาสี่คนครับรอดไทยครับผม ครับสาธุสาธุได้ไหมเด้อสาธุสาธุครับ เด้อครับทุกคนมาเมื่อเอาลูกนั่นกันลูกนั่น ลูกอำเภอเพ็ญไปอำเภอเพ็ญลงไป อำเภอเพ็ญลงมาจากคน มันมีหลายอำเภอเพ็ญดิ โอ้หนึ่งว่าโอ้ครับทีมงานอำเภอเพ็ญครับเตรียมตัวเลยครับทีมงานอำเภอเพ็ญก็ได้เดี๋ยวประกาศแล้วครับ อ๋อคุณแม่ที่ไทยเนาะเดี๋ยวเพิ่นกันอำเภอเพ็ญก็ได้อำเภอเพ็ญได้หลายคน รักที่อำเภอเพ็ญเด้อ ครับ FC ชุมแพนะครับที่ท่านครับผมที่เดินทางมากับถวายต้นพระป่า ครับผม